I wanna give your heart a break. Scared for you my mistake. That's just one life to live. We're down to it, to it, to it. Let me give your heart back. Give me your heart. แกะไงเนี่ย แกะยังไงเนี่ย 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 แกะแค่แกะกล่องพลาสติกมันไม่น่าจะยากขนาดนี้นะ Someday you're home alone, there were tears in your heart. Behind the back, I know you're scared boy. มีสกอตเทปตรงนี้ มีสกอตเทปตรงนี้ Like you might make a mistake. ออกสิลูกออกได้โปรด ย่อไหว้เลยเนี่ย คุณ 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 มันไม่ควรจะหนาขนาดนี้ ไม่ควรจะเหนียวขนาดนี้ โห นี่เป็นภาพเป็นแผลที่แบบติดอยู่อย่างนั้นตลอดไปอะ อย่างกับเย็บแผลก็ให้มันติดมันไปเลย ไม่ต้องแกะ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว ออกแล้ว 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 พ่อแก้วแม่แก้ว ออกแล้วคุณ อ๋อ ฮู้ โอเค ในที่สุด โอเค ว้าว มือฉันเล็บฉีกไหมเนี่ย โอเค มา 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 ว้าว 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 ปึ๊บ มาดา มีไส้แถมมาไหม โอเค ทดสอบสิ โอเค ดูแล้วนะ ทดสอบวาดอะไรดีล่ะ โอเค โอ้โห คมกริบ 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 ไม่ได้วาดดินสอมานานมาก ก็อาจจะมีการเบี้ยวเอียงเป็นเรื่องปกติ ปกติใช่ไหมนะ ปกติแหละ แหม สัมผัสของดินสอ สัมผัสของกระดาษ สัมผัสของไส้ดินสอ มันช่างให้ความรู้สึก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นดีกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แก้อะไรดีล่ะ คิดก่อน คิดก่อน นี่กบเกลื่อน ว่าแต่ผมเขาวาดยังไงอะอย่างนี้แหละ ไม่ไกลไม่ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ใช่ ไม่ใกล้ก็เคียง มีอยู่ไม่กี่อย่าง ไม่เชื่อใจตัวเองเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บถามว่าคมไหม ก็เท่าที่ดู มันก็ยังไม่มีแบบให้ความรู้สึกที่เป็นเส้นหนาเนาะ มันยังไม่มีความรู้สึกที่แบบว่าเส้นมันหนา เพราะว่าแบบมันทู่หรืออะไรอย่างนี้เลยจำผมไม่ได้อะคุณ จำแบบไม่ได้อะปึ๊บปึ๊บ เราลากมั่วๆไปก่อน มันมีตรงนี้ไหม น่าจะนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค โอ้ย เริ่มเปิดมือแล้ว ไม่ได้ใช้ดินสอมานานมาก 1 2 3 4 เอ๊ะ 5 ใช่ไหมนะ 1 2 3 4 5 โอเค I don't wanna lock it stop DJ DJ ต้องวาดผิดแน่ๆเลยสัมผัสได้ เราจะกลบเกลื่อนตำแหน่งที่เราไม่ต้องการไป โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ดินสอไส้ไม่ค่อยคม หมายถึงไม่ใช่ไส้ไม่ค่อยคม ไส้ไม่ค่อยเข้ม ไส้เหมือนเป็น น่าจะเป็น HB นะดูทรง ทำไมมืดจังอ่ะ น่าจะเป็นไส้ HB ดูมันแบบว่า ฉันอยากจะโฟกัสหัว ไม่โฟกัสก็ไม่โฟกัส ปล่อย ถ้าไปเปลี่ยนให้มันเป็น 2B จะเป็นยังไงเนี่ย เราขอลองเปลี่ยนแป๊บนึงนะฮะ ไปหยิบไส้มาแล้ว แต่ไม่มียางลบนะ ไม่มียางลบ เอาแกะไงเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ หาวิธีแกะก่อน หาวิธีแกะไม่ได้ มันเหนียวมาก เออ ใช่ นี่แหละ ไม่ได้ เหนียวมากเลย อ่ะ ใช้ไปก่อนแล้วกัน โอเค มันยากจริงๆ ปึ๊บ จำไม่ค่อยได้ จำแบบไม่ค่อยได้เลยแม้แต่น้อยนิด ปึ๊บ มาถึงโซเนโต้ฉันจะจำได้เหรอเนี่ย vertin ก็จำไม่ได้ โซเนโต้ก็จำไม่ได้ สบายแล้ว สบายแล้ว โอเค เอาละ เราจะวาดมั่วๆไปก่อนเท่าที่จะ มั่วได้ สีก็ไม่เข้ม ชอบ 2B ถ้าถามส่วนตัว 2B ขึ้นไป 2B 4B อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะมาแบบ จะค่อนข้างบางกว่าที่ ชอบ เพราะว่ามันอยู่ในแสงแล้วมันจะ ค่อนข้างแบบว่า ไม่ค่อยเข้มอะค่ะ มันมองไม่ค่อยชัด มันมองไม่ค่อยชัดเวลาอยู่ใต้แสง ก็เลยจะรู้สึกแบบขัดใจนิดหน่อย นิดหน่อย โอเค มาถึงส่วนตา ลากไปแบบ 20 เส้นได้ สัมผัสได้ ไม่ชัดเลยสักเส้นหนึ่ง อึ๊บ มองไม่เห็น มองไม่เห็น แสงมันสะท้อนตำแหน่งที่แบบ ที่วาดพอดี มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แบบแหม อยากใช้ไส้ดินสอ 2B นั้นมากเลยอะแต่แกะมันไม่สำเร็จอะ โซเนโต้ของเราก็จะไม่ค่อยเป็นโซเนโต้เพราะว่าเราจำไม่ได้ว่า โซเนโต้ทรงผมเป็นยังไงนะฮะเราจะซ่อนไว้ก่อน โอเค แบบไม่ค่อยโอเคอะหาวิธีตัดอันนั้นยังไงดีนะ ถามว่า คมไหมมันน่าจะเป็นความรู้สึกของไส้ดินสอกดที่มันให้ความรู้สึก แบบแข็งๆแต่ว่า ก็ส่วนตัวก็รู้สึก โอเคนะแต่ถ้ามันเข้มได้มากกว่านี้ไปหาทางจริงๆแล้วเดี๋ยวไปหากรรไกรก่อนแป๊บนึงนะฮะ เราฉีกมันได้แล้วเราฝืนใช้แรงของเราฉีกมันออกมาได้แล้วไส้ 2B มาลอง 2B กันโอเคได้มาแล้ว 2B มาดูกันเถอะ 2B จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างไหมนะ รู้สึกนะรู้สึก ถ้าเราไม่ได้หลอกตัวเราเองเราก็จะรู้สึก แต่ถ้าเราหลอกตัวเองก็ ไม่มันเข้มขึ้นจริงๆดูสิ รู้สึกได้เลยว่ามันเข้มขึ้น ใช่ แต่ทีนี้เราไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบนะไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบว่าการใช้ระหว่างดินสอกดอันนี้กับดินสออันอื่นๆเป็นยังไง ก็แม้แต่ดินสอไม้ยังต้องแบบยังไม่มีเลยตอนเนี้ย จึ๊บ ชึบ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  ดินสอไม้ยังไม่มียางลบก็ไม่มีทำไมไม่ใช้ยางลบของก้นดินสอกด ไม่ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นมันเกิดมาเพื่อประดับเฉยๆ เข้าใจว่าเข้าใจความรู้สึกไหมแบบมันเกิดมาเพื่อประดับอะ มันไม่ได้แบบว่าเกิดมาเพื่อโดนลบอย่างแท้จริงอะ ยางลบเราก็ต้อง เขาว่ากันว่ายางลบสีฟ้าที่มันเป็นวงกลมที่ใช้ลบอะไรนะ1 2 3 4 5โอเคใช้ลบ หมึกอะค่ะลบปากกาเลิกผลิตแล้วนะ ว้า เคยใช้ไหมใช้ไม่เป็นไม่เคยใช้ ฮึบ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่คืออะไร คือแบบกบเกลื่อนได้อยู่ กบเกลื่อนได้อยู่ ค่อยๆวาดไป ปึ๊บ โอเค นี่แบบจะบอกว่าเป็นการรีวิวก็ คือเอาอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้ใช้ดินสอมานานมาก แบบนานมาก ตั้งแต่มีเมาส์ปากกา ดินสอก็คุณค่าแบบของดินสอที่บ้านก็จะค่อยๆลดลง จนแบบไม่มีแล้ว ก็เลยแบบตัดสินใจ เอ้ย อันนี้มันอะไรอ่ะ มันแบบ มันสามารถเหลาด้วยตัวของมันเองได้หรอ ลองดูละกัน ก็แบบถอยมา โอ้ย เป็นการใช้ดินสอกดที่มีราคาที่สุดในชีวิตครั้งแรกเลย ก็โอเคนะ โอเค ก็มันมีน้ำหนัก ไม่เจ็บมือ แต่เราอะเกร็ง พอเราเกร็งแล้วเราก็รู้สึกปวดมือนิด ปวดมือตรงนี้ เพราะว่าเกร็งไง เพราะว่าเกร็ง ปวดมือตรงนี้เลย แล้วก็ น่าจะ ถ้าถามอะ ถามว่าจดเลคเชอร์จะเป็นยังไง <laughs> จะเขียนอะไรล่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ลายมือด้วย แล้วลายมือแบบ โอ้ ลายมือคือแย่มาก ดูจากการวาดก็น่าจะแบบพอมองออกแล้วแหละว่าลายมือมันจะสวยก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ ปึ๊บ นี่มันสีมันเข้มกว่าจริงๆ มันเข้มกว่าจริงเห็นปะ คือแบบมันทำเอาซะแบบน่าจะอันนั้นน่าจะ SB เหมือนเป็นแค่เส้นล่างอะ หรือเรากดเบาก็ไม่รู้นะของ HB ไม่น่า พูดถึงตัวกระดาษจะค่อนข้างเป็น texture เดี๋ยวนะคะ คือแป๊บนึงเปิดก่อน นี่ กระดาษตัว texture ค่อนข้างลื่นเลยล่ะ ลื่นแบบไม่มีความสากใดๆทั้งสิ้น เข้าไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้แบบเห็นมัน 20 บาทก็เลยแบบหยิบมา แค่สามารถใช้เป็นกระดาษได้ก็โอเคแล้ว เราแค่อยากจะลองดินสอ นี่แหละฉันจะใช้ดินสอ อันนี้แหละในการจดบันทึกความดีที่ได้ทำในแต่ละวัน ทุกคนแบบจริงเหรอ Bakki อะนะ <laughs> ใช่ใช่ Bakki นี่แหละ อ่ะ น่าจะปึ๊บ ยังไม่แน่ใจว่า เพราะว่าตอนที่ลองร่างเนี่ยคือไม่รู้จะวาดอะไร ก็เลยลองวาดมั่วๆดู ก็อาจจะผิดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าไม่มีแบบ พอไม่มีแบบก็วาดจากความจำนะฮะ ความจำก็จะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ เป็นคนแบบความจำสั้น หลายๆคนก็รู้อยู่ว่าบ้าเป็นคนความจำสั้น มากๆด้วย ตัวหนาเข้าไป ชึบ เดี๋ยวนะ อึ๊บ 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 อ่ะ ฮึบ นี่ เส้นดูมีความเสมอต้นเสมอปลายอะไม่มีแบบการผิดพลาดของความหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าหนาเท่าไหร่หนาเท่านั้น เท่ากันเสมอ เท่าที่ทุกคนเห็นนะเนาะ ทุกคนน่าจะมองเห็นได้อยู่ ว่าแบบ เท่ากันจริงๆ โอ๊ยโอ๊ยแสงหมด แสงหมด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ค่อนข้างมืด ที่บ้านค่อนข้างมืดค่ะ เวลาจะทำอะไรก็แบบจะต้องขวนขวาหาไฟนิดนึง โอเค ฮึบ ฮึบ ไม่ต้องสงสัยนะคะ อย่างที่บอกไม่ได้แบบว่า ไม่ได้วาดด้วย ดินสอมานาน อาจจะมีความแปลกๆบ้าง จนถึงมาก แปลกบ้างจนถึงมาก น้อยจนถึงมากๆ มหาศาล ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ถ้าให้เราจินตนาการน้องแอปเปิลนะ ถ้าให้เราจินตนาการ แอปเปิลแถวนี้ก็ไม่มีซะด้วย ฮึบ แอปเปิลคง Rock and roll man เลกูลัสนี่คือวาดไม่ได้เลย เพราะว่าแบบ จำอะไรเกี่ยวกับเลกูลัสไม่ได้เลย ก็อาจจะไม่มีการวาดเลกูลัสเกิดขึ้น <laughs> ไม่ได้ลำเอียงนะ ไม่ได้ลำเอียงแค่แบบจำอะไรเกี่ยวกับเลกูลัสไม่ได้เลย แต่แบบชอบ skin เลกูลัสแต่ก็ไม่มีน้อง อาจจะไม่มีด้วย อาจจะไม่มีต่อไป ไม่ได้ลำเอียง ตู้ใหม่เหลียงเย่ก็ยังไม่ได้เปิดเลย จะเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวอีกต่างหาก เพราะว่า ปรึกษามาถ้าแบบไม่ได้จำเป็นมาก ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดใช่ไหมก็เลยแบบ จะเก็บเอาไว้สำหรับเปิดตู้นักบินอวกาศ คนนั้นจะสเปคกว่าฮะ แต่จริงๆอยากได้เจผู้กำกับ แต่ผู้กำกับไม่ได้เป็น limit ไง บ่นบ่นมีการบ่น แปลว่าอะไร แปลว่าแบบเฮ้ยในอนาคตเราอาจจะมีเขาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมาหาเราเองก็ได้ คาดหวัง คาดหวัง จากที่ไม่เคยคาดหวังว่าจะได้ Tooth Fairy ยังได้ Tooth Fairy มาเลย คนเราต้องมีศรัทธา อันนี้คือ ก็ที่มันบางๆนี่อาจจะเป็นเพราะการกดของบาร์กบางก็ได้นะ เพราะว่าบางไม่ได้กดแรงมาก ดังนั้นคำถามคือดินสอ HB อันเมื่อกี้มัน HB หรือจริงๆแล้วมันเป็น 2B เราจะไม่โทษตัวเองก่อนละกัน เราจะโทษว่าเป็นที่ไส้ก่อน การโทษตัวเองแบบว่าสำหรับเรื่องนี้ก็จะให้เป็นน้อยที่สุด อึบอึบ มันขอโทษนะคะ พอดีว่าไม่มียางลบ ก็ ทนหน่อยละกัน ทนหน่อย จะให้มีอะไรแถวนี้ก็คิดไม่ออกเลยจริงๆจากใจ ฮึบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จึ๊บจึ๊บจุ๊ยจุ๊ย จึ๊บจึ๊บจุ๊ยจุ๊ย จินตนาการไปฮะ เพราะว่าคนวาดยังคิดไม่ออกเลยว่าจะมีอะไร อึบอึบ นี่ อย่างนี้แหละ ได้แหละ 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 ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย ไส้ดินสอร่วง ไส้ดินสอร่วง โอเค อยู่ตรงนั้นไปลูก โอเค ปึ๊บ จริงๆ ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะ แต่ว่าก็ชอบนะ ชอบ เพราะว่าซื้อมาแล้ว มันก็คงจะบอกว่าไม่ชอบไม่ได้แล้วล่ะขนาดนี้ แต่นี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนิดนึง ปึ๊บ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะค่อยๆเหลาเข้าไป เดี๋ยวแป๊บ ก็จริงๆก็คิดว่าเสร็จแล้วฮะ ถามว่าเป็นไงก็วาดก็ <laughs> วาดก็เละเทะอย่างที่เห็นแหละ เละเทะ เละเทะ คือแบบ ยังลบก็ไม่มีอะนะ ก็เข้าใจกันแหละนะ นะ นะ แบบจะบอกนี่มัน Bakki ตัวปลอม ค่ะ ก็คงตัวปลอมแหละ คงตัวปลอมแหละ ขนาดนี้แล้ว ฮึบ จะเป็นตัวจริงก็อยู่ยากนิดนึง ฮึบ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึงแล้วกันนะฮะ แต่ว่าคิดว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอารูปไปแปะใน Discord ใช่ เอารูปไปแปะใน Discord แล้วเดี๋ยวค่อย <laughs> จะบอกว่าเป็นรีวิวดินสอ ก็ต้องโดนตำหนิแน่ๆเลยอะคุณ ต้องโดนตำหนิแน่ๆเลยอะมันไม่ได้เหมือนรีวิวดินสอเลยอะจะให้พูดว่ายังไงล่ะ ก็มันก็ เหมาะสำหรับอะไรที่แบบ คมๆไหมคือปกติเวลาเราใช้พวกดินสอวาดรูปอะเราจะต้องมี feeling ที่แบบว่าเออเส้นมันจะหนาขึ้นหนาขึ้นใช่ไหมทำให้แบบว่าแรเงาง่ายอะไรอย่างงี้ป่ะมันจะต้องมีความรู้สึกประมาณนั้นหรือเปล่าแต่อันนี้คือไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยคืออันนี้คือแบบว่า เส้นเท่าใดเส้นก็เท่านั้นยกเว้นแบบเนี้ยทำ ลากยียียีซ้ำๆเข้าไปอะถึงจะได้แบบว่า ให้ความรู้สึกที่แบบหนาขึ้นหน่อยๆหรือจริงๆคือเรากดกระดาษลงไปหนาก็ไม่รู้ นี่ จำได้ว่าจริงๆพวกนี้มันจะมีลายนะ จำได้ว่ามันมีลายเสื้อมันมีลายเหมือนแบบเป็นดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยฮึบ ฮึบ เราก็จะค่อยๆมั่วใส่เข้าไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย เพื่อให้มันดูเหมือนกับเป็นลายเสื้อของ vertin นะฮะ ก็ลืมบอกอันนี้เป็น ที่วาดเนี่ยก็vertin จากจินตนาการมาจากเกม reverse 1999 ใช่ เกมดีเกม GL เกมยูริของแท้ค่ะคุณ <laughs> ใช้คำว่าของแท้ <laughs> เกมนี้แบบค่อนข้างเน้นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องแบบหนาแน่น เนื้อเรื่องเกรี้ยวกราดมากเนื้อเรื่องไม่ปราณีคนเล่นเลย บทจะฆ่าก็ฆ่าทิ้ง ชไนเดอร์ยังเป็นตัวโปรดอยู่แค่เมื่อไหร่เขาจะเอามาให้เราเล่นนั่นเองค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องได้เล่น ก็ถ้าพูดกันตรงๆตรงนี้ก็จะเป็นในอะไรที่แบบว่า เน้น เอาถ้าจริงๆพอมาลอง 2B แบบนี้ใช่ไหมจริงๆฉันน่าจะซื้อ 4B นะคือความรู้สึกแบบมันเข้มได้อีกอะมันเข้มได้อีกอันนี้คือมันยังให้ความรู้สึกแบบไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่แล้วอยากได้ความรู้สึกที่แบบว่าเข้มสุดๆอะคุณอยากได้ความรู้สึกที่มันแบบนี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าเข้มสงสัยอาจจะต้องไป EE แต่แบบนี่สอกดไม่มี EE ใช่ไหมหรือมันมี ก็ได้แต่แบบนั่งคร่ำครวญไป เราก็ค่อยๆรับเอา โอเค รับ ตรงนี้น่าจะต้องใช้ มือในการที่แบบค่อยๆสนแหละแต่ถ้า ถูๆอาจจะได้นะใช้นิ้วถูๆเมื่อก่อนตอนที่ เรียนวาดรูปแน่นอนนะคะว่าเกรดก็จะอยู่แถวๆประมาณC D คือเราเป็นคนที่อาจารย์จัดว่า วาดไม่ค่อยประสบผลในแนวทางที่อาจารย์ต้องการใช้คำนี้แล้วกันประสบผลในแนวทางที่เขาต้องการไม่ค่อย ได้แหละ ทีนี้ มันก็เลยจะต้องบอกว่า เขาจะอาจารย์ชอบแบบฝนน่ะแต่เราอ่ะฝนไม่เป็นคือทุกคนดูก็น่าจะรู้ว่าฝนไม่เป็นแล้วเราทำยังไงเราก็แบบเอานิ้วตัวเองถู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 ให้มันเป็นเงาอ่ะถูแบบนี่แหละมันจะต้องกลมกลืนมันจะต้องเบลอหากันละกันแต่อาจารย์เขาแบบเธอฉันอยากได้ให้ความรู้สึกที่มันมีแบบความรู้สึกแบบทิบดิบดิบเถื่อนเถื่อนเบลอเบลอไม่ต้องการ คงต้องพูดอย่างนี้เบลอเบลอเขาไม่ต้องการแล้วเขาเป็นอาจารย์จะชอบสไตล์ที่เราเห็นนะคืออาจารย์จะชอบแบบเข้มมากๆอ่ะคือของบาร์นี่เหมือนกับแบบเนี่ยคือต่อให้เข้มขนาดนี้สำหรับอาจารย์ก็คือมันยังจางอยู่เลยนะตัวเธอเธอไป ลงเงามาให้มันมากกว่านี้ได้ไหมจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะให้อธิบายความรู้สึก ก็สไตล์เราไม่ตรงกับอาจารย์ด้วยแหละแล้วเราก็ วาดไม่ค่อยถูกใจอาจารย์เท่าไหร่ ทึบ ดูสินี่ น่าจะใกล้แล้ว ปึ๊บ สงสัยอันที่เสร็จอาจจะต้องลงใน Facebook ว่าคุณดูสิฉันไม่ได้ วาดด้วยดินสอมานานมาก เละเทะไหมเละ จะเขียนว่าอะไรดีตรงนี้ยังจินตนาการไม่ออกเลยแถวนี้จะเขียนอะไร บึ๊บบึ๊บบึ๊บเบอร์ตรงเบอร์ติน อย่าไปบอกใครเขานะว่าตรงนี้เราวาดผิด เราจะเปลี่ยนมันเป็นโบซะนะฮะ vertin เขามีโบคุณ เขามีโบเขามีโบที่ผม ปึ๊บ ลากเส้นมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแยกออกมาจากหมวกส่วนนั้น พอเราแยกเสร็จใช่ไหมเราก็เรียบร้อย ปึ๊บนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่แก้มหน่อยใส่แก้ม ใส่แก้มใส่แก้มใส่แก้ม ใส่แก้มใส่แก้มเข้าไปใส่แก้มเข้าไป เหมือนคนไม่สบาย มันควรจะแบบว่า เอาจริงๆนะ มันควรจะคมตรงส่วนที่มันเป็นส่วน detail เล็กๆตรงปากเนี่ย มันควรจะคมแบบคมกริบ คมกริบ เข้าใจไหมคมกริบ แต่นี่รู้สึกว่าไม่ค่อยคมกริบเท่าไหร่ หรือเพราะเรามือสั่น น่าจะเพราะบางมือสั่นแหละ เอาจริงๆ อย่าไปโทษดินสอเขาเลย มันให้ความรู้สึกแบบเรากลัว เรากลัว ใช่จริงๆเขาเหมือนกันนี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะมีใครเห็นไหม เหมือนไม่ค่อยขยับปะ ดูไว้ก่อนนะ นี่ดูไว้นะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ พอเราเสร็จเราจะมาดูอีกทีนึงว่ามันขยับไหม ถ้ามันไม่ขยับแสดงว่าบักมือเบามาก แสดงว่าบักมือเบาอะ มาดูกันเถอะ ขยับไหม เหมือนไม่ขยับปะ เหมือนไม่ขยับเลยอะ นี่ฉันมือเบาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นี่คือแบบสามารถไปประกอบสัมมาชีพเป็นโจรได้เลย มือเบาขนาดนี้ เย่ ถ้าอย่างนั้นทดสอบความมือแข็ง เอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วคุณ หมุนแล้วเห็นเปล่า นี่ ตอนมาทำพี่แอปเปิล ถามว่าทำไมถึงวาดแอปเปิล น่าจะวาดผิดน้อยที่สุด โอกาสในการวาดผิดน้อยที่สุดละ นี่ แต่ว่าแบบก็ยังผิดอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจกัน ปึ๊บ นี่ อยากได้แอปเปิลสักลูกมาเป็นแบบมากๆเลยตอนนี้ แบบไม่ต้องเป็นแอปเปิลของเราก็ได้นะ เป็นตัวปลอมก็ได้ คุณมันหมุนจริงๆด้วย ไอ้ส่วนที่เป็นสีส้มๆข้างในอ่ะ มันแบบตอนที่เราวาดแอปเปิลเรากดไง เรากดเส้นแล้วมันก็ไปจริงๆ สุดยอด โอเค ฮึบ โอเค เสร็จ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ พอแล้ว เยอะแล้ว กรอบตรงนี้นิดนึง เพราะว่าวาดไปโดยที่จำไม่ได้ก็ไม่รู้หรอกว่าเสื้อจริงๆแล้วเป็นยังไง โอเค กดจึ๊กเสร็จแล้ว